ไอ yo what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผม รายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ๆ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ KA ครับผม อย่ามาลุยกันครับผม EP นี้ EP ที่ 45 แล้ว EP สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับผม เรามาลุยกันที่อีเมลต่อไปนะ WM Make เพลงนี้เป็นเพลงของผมกับน้องนะครับจานอัดใน BandLab อยากได้ความคิดเกี่ยวกับเพลงนี้จากจานหน่อยครับ เราฟังเพลงใหม่อยู่นะครับ โอเค Cry เหรอ AKA อะไรอ่ะเขาไม่แนบ AKA มานะ Lil 5 เหรอ ใช่ป่ะ รู้แค่ว่า feat Lil 5ลองเข้าไปดูกันครับ โอเคครับ โหลดเรียบร้อยครับผมก่อนจะไปฟังเพลงกันครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่องเราได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตร cool เลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน หรือการได้ฟังเพลงของตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน KA House ครับ มา Cry นะ feat Lil 5 1NE 1NE นี่คือ AKA เราเหรอ หรืออะไรวะ ไม่รู้แหละ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
That bang bang I hit.
ยังคือปัญหาแต่กูยังหามันไม่ได้ Show me the way ชีวิตมันสั้นกูต้องสู้กับเวลาจมอยู่กับยาเงินกูหลงทางชีวิตมันลงระเวงก็เลือกหนทำให้กูทรมานกูยังเดินตีนไปไม่มีนายฝนครั้งได้ยินแล้วมาเชื่อมึงกับกูคนละทางกูยังซื้อเดอะเซมกูยังทำแล้วก็ทำกูไม่วนแล้วใครจะรวยให้มึงดูละกันกูเดินกูเราจะขึ้นน้ำ Yeah we rap pull up ไม่ได้เก็บมึงก็รู้ว่ากูมากันเป็นเทมพวกกูซัดมันให้หมดใครมาควักอีมาแลนยังไม่ดูครับ for love to stand for pain ใจที่เคยคาตอนนี้กูไม่ต้องอายเรื่องทำมันอีกแล้วงานก็คืองานไม่มีอะไรมาแทนมันได้แล้วถ้าไม่มีแดกมึงจะเป็นยังไงเอากูตอบให้เลยอ่ะมึงไม่รอดแล้วพวกกูโซ่ไม่ถอย feel like เป็นบุษากับแท้ย้ำอีกทีว่ากูคือแพ้แล้วมึงก็ไปเป็นผู้แพ้สู้ความจริงให้ไม่ได้มึงก็เอาแต่แท้ในขณะที่เพลงกูทำตามมึงก็ได้แต่ร้องแง่แง่ฟังให้ก็ที่เคยซักที่เคยร้อยตอนนี้กูมุนยิ่งกว่าล เพชรในเรื่องเช้ากูไม่ได้นอนกูหาเงินไม่ได้เรื่องเพราะมันยังไม่พอขอให้เขาที่กูรักได้น้องสบายแค่นั้นมันก็พอกินอิ่มนอนหลับมีเงินให้ใช้กูต้องการแค่นั้นว่าน้องกูแค่คึกและขนองกับยาที่ไม่เคยได้ลองแต่ที่กูต้องการจริงๆมันคือเงินและทองกูเป็นมันก็บอกเพชรแต่พวกมึงอย่ามาจับที่กูไม่มานี่พวกมึงอย่ามาขายไม่จริงพวกกูตายพวกกูแรปจะสบายที่มันรักกูต้องช่วยไม่ได้วัดมันไม่มีทางลัดคนอย่างกูจะไม่มีทางลัดกูไม่ใช่ตะขี้โนเลิเป็นมนุษย์ธรรมดาบางก็ยังโหยหาความรักใช้ยาในบางครั้งกายผมทนแต่ใจผมบางนะรักครั้งเดียวแล้วมันเจ็บอยากให้เธอลองพยายามนะคิดอยากจะล้างเธอไว้ในบางครั้ง
และกูใน level 5-1 หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกัน เพราะกูมัน no name claim เข้าเฟรมกล้องอาจจะเข้าผิดเลนในเกมเลยขาดของแต่สไตล์กูคล้าย like พี่เป็นโคเบนสองแนวทางผสมรวมเป็นกูเองเพลงที่ดังสดับบนที่นอนกลอนให้ฟังสลับคำมันรอความรักที่ช้ำมันก็เจ็บจนพอ I got a love, got a hater. Don't be afraid to be a rapper. Talk about my inspiration. Love King Von and Truly G. NBA young boy, he's in me. แค่กลับมาโฟกัสกับเส้นทางที่กูเลือก และคำว่า blood มันแปลว่าเลือด กูเสียมันไปตั้งเยอะเพราะคำว่าเพื่อน Ride on my road มีแต่ความฝันและคำโหดโหดไอ้กระโปรงมันต้องหาคำตอบว่ากูไม่ใช่โจร I don't want little 5-1 show.
ยังคือปัญหาแต่กูยังหามันไม่ได้ Show me the way ชีวิตมันสั้นกูต้องสู้กับเวลาจมอยู่กับยามันกูหลงทางชีวิตมันระเวงก็เลือกหนทำไมกูทรมานกูอยากเดินตีนไปไม่น่าสวยครั้งตีนแล้วมาเช็ดมึงกับกูคนละทางกูยังซื้อเดอะเสียงกูยังทำแล้วก็ทำกูไม่โวแล้วใครจะรวยให้มึงดูละกันกูเดินกูหลังจะขึ้นน้ำอย่าไปแวะพูดแล้วไปได้เก็บมึงก็รู้ว่ากูมากันเป็นทีมพวกกูซัดมันให้หมดใครว่าควักอีมาเลนอย่าไปดูครับ for love to stand for pain ใจที่เคยขาดตอนนี้กูมันอายเรือทำมันอีกแล้วก็คืองานไม่มีอะไรมาแทนมันได้แล้ว
โอเค จบแล้วครับผม ให้พูดยังไงดีล่ะ ฟังยาก แอบฟังยากมากๆด้วยตัวเทคโนโลยีที่อัดแหละ เดี๋ยวขอไปฟังอีกสักรอบสองรอบ แล้วเดี๋ยวมา recap กันชัดๆอีกทีครับผม Yeah, let's go. Cry จะเรียก AKA ว่าอะไรดี ไม่ได้แนบ AKA มาฮะ ผมรู้แค่ว่าอีกคนที่ feat ชื่อ Lil Five ส่วน 1NE เนี่ยที่ให้มาไม่รู้เป็น AKA หรือเปล่าที่อยู่ท้ายชื่อไฟล์อะไร ขออนุญาตเรียกว่า 1NE แล้วกัน ดูจากสไตล์แล้วเนี่ย พี่เต้ว่าน่าจะฟังแบบ NBA Young Boy มาเยอะ น่าจะชอบ NBA Young Boy ทั้ง type beat ทั้งแบบว่าสไตล์ร้องอะไรเงี้ย แต่ ด้วยความอัดในโทรศัพท์เนาะอาจจะฟังยากมากๆเอฟเฟกต์ที่เลือกก็ทำให้ฟังยาก บวกกับ จังหวะที่ใช้ลงในแรปหรือ flow นั่นนะก็ฟังยาก เพราะว่ามันยังมีความแบบ เหมือนไม่ลงบาร์อยู่นิดหน่อย หลายๆช่วงเลย บวกกับบาร์มาพอมันซ้ำๆแล้วมันไม่ตรงใช่ป่ะมันเหมือนมันเหลื่อมไปเรื่อยๆในความรู้สึกพี่เต้อะ ทั้งๆที่ มันไม่ได้เหลื่อมมันไม่แบบเขาเรียกว่าไงมันไม่ได้ไม่ตรง beat แต่แค่มันอาจจะแบบลงไม่ได้ลงช่อง beat ในจังหวะที่ควร ซึ่งอาจจะต้องไปแก้ไขเรื่อง flow ใช่ครับอาจจะต้องไปแก้ไขเรื่อง flow ส่วนเรื่องความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเทคโนโลยีอาจจะช่วยได้ลองไปหาสตูอัดดีๆอะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้สำหรับ 1NE นะ Real Five ก็เช่นกันปัญหาคล้ายๆกันเลยปัญหาคือเกิน beat ไปนิดนึงอ่าน beat เกินไปนิดนึงต้องอ่าน beat ดีๆ บางทีเราจะเล่นจังหวะที่มันเกิน beat อ่ะ บางทีต้องแบบดูดีๆถ้าจะเล่นจังหวะพวกนั้นถ้าจะไหลต้องไหลให้มันเนียนอะไรเงี้ย อันนี้ยังมีบางช่วงที่ไหลยังไม่ค่อยเนียนอยู่ต้องระวังนิดนึงครับ ส่วนเนื้อหาก็ฟังยากมากๆเลยขอโทษจริงแกะได้ไม่หมดหรอก ฟังยากมากๆจริงๆไม่สามารถฟังออกได้หมดเลยแต่จริงๆทั้งคู่ไม่ได้มีน้ำเสียงที่แย่นะน้ำเสียงโอเคสามารถแรปอย่างนี้ได้ครับสามารถแรปสไตล์อย่างนี้ได้แต่แค่ถ้าเกิดจะทำให้มันฟัง ให้ได้โอเคจริงๆอ่ะอาจจะต้องปรับเรื่อง flow นี่แหละสำคัญมากๆเรื่อง flow สำคัญมากๆสำหรับเราสองคนนะปัญหาพี่เต้ตอนนี้ที่พี่เต้มองเห็น ยังไงก็ลองดูครับลองฝึกดูทำเพลงไปเรื่อยๆครับ จะพัฒนาได้เองครับผมเราจะจับทางได้เรื่อยๆจากการทำเพลงนี่แหละครับผมยังไงสู้ๆทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็น 1NE หรือจะเป็น Real 5 ครับผมสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับและสำหรับใครที่อยากส่งเพลงมาให้ผมฟังแบบนี้นะครับผมส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยครับผมจะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแค่เข้ามาดูกันก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยขอบคุณมากๆจริงๆครับ และสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นใคร EP ต่อไปจะเป็นใครอย่าลืมรอดูล่ะแล้วเจอกัน see you bye.